เพื่อนเป็นพี่เป็นครูแล้วก็ เป็นเหมือนแฟนผมด้วย <coughs> ผมไม่เคยยอมผู้หญิงคนไหนนะครับ แม้กระทั่งว่าผมถูกก็ตาม แต่ก็ ไม่รู้ทำไมผม ยอมเขาทุกทีทั้งที่ผมโดนเอาเปรียบด้วยซ้ำ ไม่รู้ทำไมนะครับ วันที่ผมดีใจที่สุดคือวันที่เขาแต่งงานกับผู้ชายที่ดีที่สุดนะ โหน้ำตาผมแตก นั่นแหละครับ ก็ ไม่ว่าคุณจะรักผมด้วยเหตุผลอะไรนะ ขอให้รักผู้หญิงที่คนนี้คนที่ผมรักมากที่สุดในชีวิตมากกว่าตัวผมเองนะ โอ้ยเชี่ย บ้า ก็นั่นแหละครับผมขอโทษที่ผมต้องร้องไห้ตลอดแล้วพูดถึงพลอยนะครับแต่ขอเสียงปรบมือดังๆกับผู้หญิงที่เป็นฮีโร่ของผม ครับผม ครับ
อ่ะพี่พลอย
อ่าครับผม
พี่พลอยครับพี่พลอยครับ
อ่าฮะ
วันนี้น้องชายของเราครับถือว่าเป็นคนที่แบบมีคนรักเยอะมาก แล้วก็เขาโตขึ้นเพราะว่าเขาบอกว่าพี่เนี่ยดูแลเขาด้วยอยากจะบอกอะไรกับน้องชายของเราไหมครับพี่พลอยครับ
โอ้โห
รู้สึก
สาธุครับผม
เอ่อทำกันนะนะไปพูดข้างๆดีกว่า
โอ้ตายแล้ว
ใกล้ คือ จะเห็นเขาเขาเป็นคนที่เขาเป็นคนที่เนี่ยเขาพูดถึงพลอยร้องไห้พูดถึงแม่ร้องไห้ตลอด เป็นคนที่เซนซิทีฟมากค่ะแล้วก็โตมาด้วยกันก็ ก็อย่างที่เขาพูดนะคะพลอยก็ดูแลเขาเยอะ <laughs> ดูแลแล้วก็คอยปกป้องคอยสอนอะไรหลายๆอย่าง แล้วก็เห็นการการโตขึ้นของเขา เห็นความคิดของเขาที่โตขึ้นเรื่อยๆที่พัฒนาขึ้น และเป็นคนที่มีความเป็นตัวของตัวเองสูงมาก มีเป้าหมายในชีวิตที่ชัดเจนแล้วก็รู้ว่าตัวเองต้องการอะไรแล้วก็ทำทุกอย่างให้เป็นไปตามเป้าหมาย พี่ก็ดีใจมากนะทุกวันนี้ ทุกครั้งที่เวลาพี่ออกไปข้างนอกคนมาหาพี่แล้วแบบเออเป็นแฟนคลับ Sean นะคะรู้สึกว่า ดีใจนะแบบที่ที่มีพลอยเป็นน้องคงไม่มีใครที่จะ จะดีรู้สึกว่าดีใจได้ขนาดนี้แล้วอะคือภูมิใจมากเวลาเปิดดู Instagram แฟนคลับของ Sean ก็จะแท็กรูปมาละแท็กมาละว่าเขาไปงานของ Sean มานะเขาไปให้ Sean เช็คหนังสือมานะเขาซื้อหนังสือเขาติดตามดูละคร ทุกครั้งพี่จะเปิดดูสโกดูพี่รู้พี่เป็นคนพูดไม่เก่งพอหรอก แต่พี่เป็นคนแบบมีอะไรพี่ก็จะรู้สึกหน้าพี่ก็จะออกแบบพี่จิ๊บเขาก็จะเห็นว่าเออพลอยเขาภูมิใจมาก ก็ขอขอบคุณทุกๆคนนะคะที่รักน้องพลอยเหมือนที่พลอยกับแม่พลอยรักเห็นความสำคัญเห็นความสามารถของเขา เหมือนที่เราเห็นค่ะขอบคุณทุกคนมากค่ะ
ครับอันนี้แหละครับผมพี่พลอยนะครับแล้วเดี๋ยว ขอบคุณแม่สักนิดนึงนะคุณแม่ครับเชิญครับคุณแม่ครับ
โอ้ตาย
คุณแม่พูดไม่เก่งเหรอคุณแม่พูดไม่เก่งเหรอไม่ได้คุณแม่เชิ
พูดเอา แต่ง
ญ
แต่งตัวไม่ทัน
เอาขอเสียงปรบมือคุณแม่เลยครับ
คุณแม่เป็นไอดอล่
คุณแม มาเลยมาเลย
คุณแม่เป็นไอดอลคุณแม่บอกบ้าจะซับแป้งเลย
มาเลยคุณแม่ คุณแม่ มาเลย
ฮะ
อ่ะคุณแม่ครับ ภูมิใจกับลูกชายคนนี้ขนาดไหนครับคุณแม่ครับ
นิดหน่อยก็ได้ครับคุณแม่
เชิญครับ
ไอ้แม่นี่ถามแม่โอ้โห
ว่าอยากพูดไง อ่ะคุณแม่ครับเชิญครับ
ขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะ แล้วก็ สวัสดีกล่าวทุกๆคนด้วยความจริงใจ ถึงแม้ว่าจะเป็น จะเป็นผู้ใหญ่แต่ด้วยความจริงใจนะคะ ที่ทำในวันนี้ได้ เพื่อทุกๆคนนะคะขอบคุณค่ะ
อ่ะปรบมือคุณแม่เลยครับ
ครับผมถ่ายรูปคุณแม่และแฮชแท็กว่าร้องไห้หนักมาก
ปรบมือครับ นะ นะ อ่ะคุณแม่
ครับ
อ่ะผมมีของฝากมีของฝากให้แม่โอ้ แม่กับบิ้วนะผมลั่นนะเนี่ยโอ้โหแม่เอ้ย โอ้โห
เล่นสักสีน้ำตาจบตองหลังเลยอ่ะ
มา โอ้โห
นี่แหละครับ
มาช้าสุดแต่น้ำตามาไวกว่าใครเพื่อนเลย
นะครับเดี๋ยว
นะครับมาพี่ชอนเชิญ
บนเวทีกันนิดนึงนะครับ
นะครับบอกบอกเลยนะครับว่าวันนี้นะครับไม่ใช่แค่แฟนคลับนะครับผู้โชคดีทั้งห้าคนนะครับหรือว่าทุกคนหรือว่าคุณแม่แล้วก็พี่พลอยนะครับที่จะได้ดอกไม้แต่ว่าแน่นอนครับจินดา
นะฮะ ครับ
first date ถือว่าทุกคนเนี่ยเป็นเดทแรกของพี่ Sean พี่ Sean ครับ วันนี้ทุกคนก็มีสิ่งหนึ่งที่อยากมอบให้พี่ Sean ด้วยนะครับถ้าพร้อมแล้วเชิญครับ
ใช่ครับผม